วันนี้มีกลิ่นใหม่ซึ่งอาจารย์คิดค้นและออกแบบสูตรนี้เองกลิ่น กล้วยไม้กลิ่นมาดาม นี่ จุดแล้วไม่เป็นมะเร็งไม่มีสารตะกั่วไม่มีสารประหลอดหอมชื่นใจและหมดไม่เร็วกล่องละ300 บาท นี่ ดูแพ็กเกจจิ้ง ได้กำไรกล่องละ10 บาทอะ ขายเอามันเพราะตัวเองใช้แล้วมัน work ไง นี่ ดูสิ หอม กลิ่นมาดามกล้วยไม้ นะครับก็ร่วมด้วยช่วยกันเนาะนะฮะก็มีเล็กๆน้อยๆแหละต้องบอกก่อนว่าของทุกสิ่งทุกอย่างอาจารย์ได้ใช้แล้วพิสูจน์แล้วว่ามันดีถึงได้ใช้แล้วก็มีผู้ชมถามว่าเอ๊ะได้ข่าวว่าทางช่อง Five Channel หรือว่าช่อง MVTV เนี่ยมีจัดทำปฏิทินของช่องด้วยเหรอ แหม ถ้าในปฏิทินนี้มีรูปอาจารย์เดี๋ยวนี้จะดีนะ เอาสัก200ฉบับ เดี๋ยวจะโปรโมท ได้อยู่แล้วนะฮะดูดีมากเลยเป็นปฏิทินตั้งโต๊ะนะครับดีมากๆเลยดีจริงๆอยากได้ ปีที่แล้วมาทำนะไม่ได้นะปีนี้ฉันต้องได้ ที่สุดนะที่สุดนะฮะชอบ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 ก็ฝากกันไว้นะครับแล้วก็รายการพลังชีวิตเนี่ย จะออกอากาศสดๆอย่างนี้นะฮะทุกวันพุธตั้งแต่เวลา 20:30 นเนาะประมาณนี้นะครับก็วันนี้ถ้าอาจารย์พูดจาไม่เพราะไม่สุภาพต้องกราบขออภัยจริงๆเลยจริงๆอยากจะให้ได้อะไรดีๆจากรายการของอาจารย์ให้คุณผู้ชมได้รับรู้รับทราบ ในหลักความเป็นจริงแล้วก็เบอร์โทรศัพท์สั่งจองบูชาวัตถุมงคลอยู่หน้าจอโทรทัศน์นะครับบอกก่อนนะครับว่า อาจารย์ไม่รับดูดวงทางโทรศัพท์มือถือในทุกๆกรณีที่อยู่ของอาจารย์อยู่หน้าจอโทรทัศน์จะตรวจดูดวงชะตาทุกวันอาทิตย์ 10 โมงเช้าจนถึงบ่ายโมงส้ม4ลูกพวงมาลัย2พวงเงิน100 บาทจะดูดวงบนพื้นฐานของหลักความเป็นจริงปัญญาอ่อนไร้สาระมโนอาจารย์ไม่ดูและไม่ได้เห็นแก่เงินเพราะไม่ได้จับเงิน ทุกอย่างทำด้วยใจที่บริสุทธิ์ และซื่อตรงที่สุด ฉันไม่คดโกงเขาคุณก็อย่ามาคดโกงฉันจบ คนเราอยู่ได้แค่นี้ก็โอเคแล้วครับเราอยู่ไม่ถึง100 ปีก็ตายจากกันสร้างความดีกันไว้บางท่านจะกอบโกยเพื่อ กินก็ปากท้องเดียวไม่ได้กินอะไรมากมาย นะฝากกันไว้ครับแล้วก็สำหรับผู้ชมที่อยากจะ รับทราบข้อมูลข่าวสารต่างๆก็เข้าไปดูในแฟนเพจ Facebook ของอาจารย์ได้นะครับพิมพ์ว่าอาจารย์สมศักดิ์เทพสมบุญก็มันจะเด้งขึ้นมาเลยก็เข้าไปดูในแฟนเพจ Facebook กดไลค์ด้วยนะกดไลค์แปลว่าถูกใจเข้าใจอย่างจะมีรายละเอียดอะไรต่างๆในนั้นด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับชุด gift set มีตะกรุดทองคำชุดละ 2,500 บาทมีแค่20 ชุดและสำหรับชุด 3,000 บาทนะครับชุดสีทองก็จะมีมีดหมอปู่ท้าวเวสสุวรรณมีของมงคลหลายอย่างคุ้มอ่ะ ขาดทุนทุกพุธครับแต่ไม่ซีเรียสแล้วก็ ไฮไลท์สร้อย 1,500 บาทสร้อยลาพีสลาซูรี หรือเขาเรียกหินสีน้ำเงินอาจารย์ให้ช่างแกะสลักลงไปคาถาหัวใจพระแม่กวนอิมที่สุดสามารถใส่สลับพระเปลี่ยนพระองค์นั้นองค์นี้ได้ work มากแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณรุ่นใหม่ล่าสุดหน้ายักษ์ หน้าเทพรับทรัพย์เก็บทรัพย์ 1,500 บาทครับเขาบอกว่าพุทธคุณเพียบ หลวงพ่อ แปะวัดหลักสี่ยังชมเลยว่าท้าวเวสสุวรรณของอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์มากแม้กระทั่งครูบาน้อยวัดศรีดอนมูลลูกศิษย์อาจารย์เนี่ยเขาใส่ท้าวเวสสุวรรณ ของอาจารย์อยู่ในกระเป๋าเสื้อไปกราบครูบาน้อยวัดศรีดอนมูลครูบาน้อยบอกว่าเอ้ย ใส่อะไรอยู่ในกระเป๋าขอดูหน่อยสิ ลูกศิษย์อาจารย์ก็หยิบออกมาให้ครูบาน้อยครูบาน้อยบอกเอ้ยดีนี่เอามาจากไหนลูกศิษย์อาจารย์บอกว่าจากอาจารย์สมศักดิ์ท้าวเวสอาจารย์สมศักดิ์เทพสมบุญ ครูบาน้อยขอไปเลย นี่เรื่องจริงไม่ได้มุสาขอบอกไม่จำเป็นต้องมุสา หมดเวลายัง หมดยังเหลือ2 นาที จะเมาอะไร อยากได้ปฏิทินน่ะ ขอรูปอาจารย์คือทุกปีเลยนะคือเห็นอีนี่อีนี่อีนี่ คือจุดขายไง นี่คือ marketing นะฮะอีนี่อีกแล้วอาจารย์อีกแล้วอาจารย์อีกแล้ว ดีนะดีตั้งโต๊ะชอบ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  แหมเรายังทำเลยสวยเหมือนกัน แหนออกแบบเอง นะฮะก็ร่วมด้วยช่วยกันเนาะนะฮะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์สั่งจองอยู่หน้าจอโทรทัศน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะฮะบางครั้งเนี่ยเวลาถ้าคุณผู้ชมโทรศัพท์มาสั่งจองวัตถุมงคลนะฮะเตรียมกระดาษปากกามาจดให้เรียบร้อยบางทีสายมันเยอะมากนะครับก็ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยอาจารย์ก็ยังเปิดบ้าน 10 โมงเช้าเพื่อแจกปฏิทินเนาะแล้วก็แจกเหรียญหลวงปู่ขาวเนี่ยแจกพยัญท้าวเวสสุวรรณหลวงปู่ขาวนะแจกฟรีเนาะนะครับแล้วก็ช่อง FIVE Channel ติดตามได้ทุกวันพุธ 2 ทุ่มครึ่งนะครับประมาณนี้ช่อง MVTV มีหลากหลายรายการที่คุณผู้ชมเนี่ยควรจะติดตามชมและดู นะครับหมดแล้วใช่ไหมวันนี้เวลาหมดเวลาขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วก็มีความสุขนะราตรีสวัสดิ์กับรายการพลังชีวิตอาจารย์สมศักดิ์ตัวจริงเสียงจริงแม่นแน่นอนขอบอก
南无达拉塔呀呀，南无阿拉迦那萨嘎拉雷罗迦那，纽哈拉迦呀达达嘎塔呀，阿拉哈德三藐三菩提呀，南无萨罗达达嘎德贝阿拉哈达贝三藐三菩提贝，南无阿拉阿瓦卢给德，舍拉呀菩提。